สำนักข่าวซินหัวของทางการจีนนะคะรายงานว่าจากผลการสำรวจล่าสุดค่ะพบว่ากำแพงเมืองจีนมีความยาวรวมทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดหนึ่งแปด กิโลเมตร ยาวกว่าตัวเลขที่คาดการไว้เบื้องต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่อ้างว่าสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ที่สุดของโลกดังกล่าวมีความยาวเพียง แปดพันแปดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้น สำหรับตัวเลขที่เปิดเผยล่าสุดนะคะเป็นการกำหนดความยาวอย่างเป็นทางการครั้งแรกของจีน โดยก่อนหน้านี้การประเมินตัวเลขดังกล่าวส่วนใหญ่ใช้การอ้างอิงจากบันทึกทางประวัติศาสตร์ ขณะที่ตัวเลขทางการล่าสุดค่ะก็มาจากผลสำรวจทางโบราณคดีของสำนักบริหารมรดกทางวัฒนธรรมของจีน ซึ่งทำการวัดความยาวของกำแพงแห่งนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ทั้งนี้กำแพงเมืองจีนถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่เริ่มสร้างขึ้นตั้งแต่ช่วง ห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลก่อนที่จะเริ่มมีการเชื่อมต่อกันขึ้นนะคะเพื่อใช้ป้องกันการรุกรานจากข้าศึกต่างเผ่าพันธุ์อย่างจริงจังในช่วงราว สองร้อยยี่สิบ ปีก่อนคริสตกาลค่ะซึ่งก็ตรงกับยุคของจินซีฮ่องเต้จักรพรรดิองค์แรกในประวัติศาสตร์ของจีน อย่างไรก็ตามปัจจุบันนะคะมีเพียงแค่ร้อยละ แปดจุดสอง จากความยาวทั้งหมดของกำแพงเมืองจีนในอดีตที่ยังคงมีสภาพสมบูรณ์ขณะที่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมและวัฒนธรรมของสหประชาชาติหรือว่ายูเนสโกได้ประกาศให้กำแพงหมื่นลี้แห่งนี้กลายเป็นมรดกโลกไปแล้วนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ค่ะ